ปลดล็อกโซลาร์รูฟท็อปแก้ค่าไฟฟ้าแพงโดยกระทรวงพลังงาน ด้วยแนวคิดที่ว่าความมั่นคงทางพลังงาน ไม่ใช่เพียงแค่การทำให้มีพลังงานในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ของเจ้ากระทรวงพลังงานนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคจึงเกิดแนวคิดว่าความมั่นคงทางพลังงานที่แท้จริง คือการทำให้ประชาชน สามารถพึ่งพาตนเอง ด้วยการผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง โดยเฉพาะการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ทั้งจากพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานทดแทนที่มีความเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยที่มีแดดจัด และจากจุดนี้เองทำให้เจ้ากระทรวงพลังงาน มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการยกเลิกระบบที่ต้องขออนุญาตเพื่อติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึง 5 แห่งได้แก่ 1. คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน 2. กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน 3. กรมโรงงานอุตสาหกรรม สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด 4. ราชการส่วนท้องถิ่น 5. ขออนุญาตเชื่อมไฟกับการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทว่าแต่ละหน่วยงานต่างก็มีกฎหมายของตนเอง ที่ตีความว่าการจะติดตั้งระบบโซลาร์ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายใดของหน่วยงานตน หรือก็คือหาข้อสรุปลงตัวไม่ได้นั่นแหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ นายพีระพันธุ์จึงได้ให้ทีมงานยกร่างกฎหมาย เกี่ยวกับการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชน ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เข้าสภาผู้แทนราษฎร โดยกฎหมายดังกล่าว ได้ทำหน้าที่ปลดล็อกโซลาร์รูฟท็อปจากกฎหมายอื่นๆ ที่เคยนำมาอ้างอิงอย่างถาวร ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กระทรวงอุตสาหกรรมนำร่องด้วยการนำเสนอร่างกฎหมายต่อคณะรัฐมนตรี ให้ยกเว้นการขออนุญาตผลิตพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์รูฟท็อปทุกกำลังการผลิตที่ไม่เข้าข่ายเป็นโรงงาน หรือพูดง่ายๆก็คือ ประชาชนจะติดโซลาร์ก็ไม่ต้องมาขอใบอนุญาตอีกต่อไป ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการทำให้ราคาโซลาร์รูฟท็อปและแบตเตอรี่เก็บพลังงานไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้าถึงประชาชนได้ง่าย แน่นอนว่าการปลดล็อกโซลาร์รูฟท็อปนี้ไม่เพียงแค่ช่วยเรื่องความประหยัดและการทำให้คนไทยได้ใช้พลังงานสะอาด ซึ่งจะนำมาสู่เป้าหมาย Net Zero ของเมืองไทยได้เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสทางอาชีพ และทางธุรกิจขึ้นใหม่ โดยเฉพาะอาชีพการติดตั้งโซลาร์เซลล์โซลาร์รูฟท็อปซึ่งนายพีระพันธุ์ได้เตรียมความพร้อมในการเสริมสร้างทักษะอาชีพด้านนี้ ผ่านการอบรมโดยกระทรวงพลังงาน รวมไปถึงเตรียมการที่จะปรับปรุงเงื่อนไขของกองทุนที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนด้านเงินทุน ให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า ที่มีความต้องการติดตั้งอุปกรณ์ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วย ถึงแม้ว่าไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนจากโซลาร์รูฟท็อปจะไม่สามารถแก้ปัญหาค่าไฟฟ้าแพงได้โดยตรง แต่นี่คือครั้งแรกของกระทรวงพลังงาน ที่มีนโยบายในลักษณะนี้ กฎหมายที่จะทำให้ประชาชนทั่วไป สามารถผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้เอง ซึ่งจะว่าไปก็เหมือนกับช่วยประชาชนประหยัดค่าไฟไปได้เองโดยปริยายนั่นแหละ